โปรเจกต์ Duo Battery System นะครับ ผมจะใส่แบตไว้อีกลูกหนึ่งเพื่อจะใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้ากรณีรถจอดนะครับ แต่ว่ายังใช้การชาร์จจากไดชาร์จของรถนะครับ โดยการใส่แบตเตอรี่ isolator นะครับ เดี๋ยวยังไงประกอบเสร็จจะอธิบายทีนะครับ ทีนี้ผมจะสอนวิธีเทคนิคนะครับ การแหย่สายไฟเข้าห้องเครื่องนะครับ เป็นFortuner 2016 นะครับ เป็นโฉม All New นะครับ ครับหาเหล็กท่อแบบนี้นะครับ ขนาดก็เอาเล็กที่สุดเล็กที่สุดนะครับ อันนี้ผมได้มาจาก ซิงค์อะไรสักอย่างนะซิงค์สแตนเลสขาซิงค์ แต่ถ้าไม่มีก็ คันของร่มครับดีสุดนะครับทำปลายหนึ่งให้แหลมแล้วก็แทงเข้าไปนะครับ พอแทงก็จะเป็นรูนะครับ พอเป็นรูเสร็จแล้วก็แหย่สายไฟเข้าไปนะครับ แล้วก็เราก็ดึงเข้าไปด้านในได้เลยนะครับ นี่ด้านในจะเห็นว่ามันโผล่ออกมาตรงนี้นะครับผมก็ดึงได้เลย นี่ผมจะดึงเหล็กที่แทงออกมาจากนี้เลยนะครับ จะทำง่ายนะครับ